สวัสดีครับ FC ครับ งวดนี้แอดก็จะมาสรุปหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 17/1/69 ครับ เราก็จะมาตามต่อสูตรนี้ก็คือสูตรหลักร้อยของแอดครับ สูตรนี้ก็ถือว่ามันก็จะพลาดไปสองงวด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 17 จะสองสูตรมันก็จะชนไปที่ 369 เอ้ย ไม่ใช่ครับ 367 ตัวเนี้ย และงวดนี้เราก็จะสรุปแบบนี้ครับ FC งวดนี้เราก็จะให้เลขวิ่งครับ เราเน้น 1 ครับ เม็ดเดียวเลยครับ FC งวดนี้ และวิ่งล่าง เราเน้น 7 ชุดสองตัวล่างงวดนี้ 05 15 แล้วก็ 35 42 และ 16 แล้วก็ 30 และ 31 ชุดล่าง 83 87 86 ชุดบนเราก็จะเน้นแค่คู่นี้ คู่เดียวครับ ทำไมงวดนี้เราสรุปมาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่นี้ ก็คือเราจะเอาอย่างนี้ครับ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไม่เข้าก็จะไปที่เจ็ดคู่นี้นะครับ และชุดล่างก็จะเน้น คู่นี้ครับ ชุดสี่ตัว 87 31 ล่างเราเน้นสองคู่ครับ FC 83 31 สามตัว 731 และ 331 ครับ ก็ถือว่าแอดสรุปมาได้แค่นี้ครับ ถ้า FC ท่านไหนมาเจอคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดหน่อยครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ โชคดีครับ